ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาพบกันกับข้าวซอย Channel นะฮะก็วันนี้เราจะมาหาอะไรทำกัน คือเรามีรองเท้า Tem Temporal Dex นะฮะบวกเจ็ดเนี่ยคือเราทำมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าของตรงเนี้ยมันยังไม่ครบสักทีเออวันเนี้ยคนในกิลด์ผมก็ใจดีเนาะเอาตัวหิน หินสีม่วงอะมาให้ฮะแล้วรองเท้าของเราเนี่ย บวกเจ็ดแล้วทำออฟใกล้เสร็จแล้วฮะเหลืออีกแค่สองคลิกเท่านั้น ก็เลยมาทำคลิปให้ทุกคนดูกันว่า เราจะได้ออฟอะไรนะ เพราะว่ามันค้างอยู่ในใจมานานแล้ว อยากจะทำมานานแล้ว เดี๋ยวเราก็เริ่มกันเลยนะ ไปฮะ เดี๋ยวเราก็เอาพีทอีกตัวหนึ่งมาเปิดวาร์ปไปโอกาสเฮมกันนะครับ มาครับ ระหว่างนี้เราก็เตรียมของก็จะวุ่นวายนิดนึงนะ เพราะว่าเอ้ยต้องย้ายของตัวโน้นตัวนี้ตัวนั้นมานะ แล้วก็เราก็ยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นนะ ก็ต้องถามคนนั้นคนนี้นะ แล้วก็ ไปครับ เราเตรียมของเสร็จคร่าวๆละ เราก็มาออฟกัน มาฮะ ออฟ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันมีโอกาสแตกไหมนะครับ แต่ว่าผมออฟมามันก็ไม่แตกนะ อ่ะเนี่ยผมก็ลืมนู่นลืมนี่นะ ลืมเงิน เราก็เอาเงินมาเพิ่มเก้าแสนนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะพอหรือเปล่านะเนี่ย อ่ะ อันนี้ หนึ่ง เอ็ม แล้วนะฮะ หนึ่ง หนึ่งครั้ง หนึ่งคลิก หนึ่ง เอ็ม ละ มา อีกคลิกหนึ่ง อ่ะ หินไม่พอ และหินตรงนี้ขายแพงมากครับ ผมก็เลยเออยังผ่านไปก่อน ซึ่งก็เหมือนจากตอนต้นคลิปที่ผมบอกว่าเออมีคนในกิลด์เอาหินมาให้ผมนะครับ แต่ระหว่างที่ผมรอคนในกิลด์เอาหินมาให้เนี่ย ผมก็จะมาลองตีบวกกันหน่อยนะฮะ ว่าวัดดวงกันหน่อย เนี่ย ตี ตีบวกแมงกุจินะครับ เพราะว่ามันมีเยอะมากๆเลย ก็เลยเออมาตีบวกดูว่าดวงจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ดูครับ หนึ่งคลิกครับ สองคลิกครับ สามคลิกครับ สี่คลิกไปฮะ บวกแปดยังไม่ขึ้นนะฮะ โอกาสติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ขึ้นอีกนะครับ ข้าวซอย Channel ของเราไม่รู้ว่า จะดวงจูไปถึงไหนฮะ แล้วมาดูอันนี้กันครับ อันนี้นี่คือสุดๆแล้วฮะ นี่ครับ บวกสอง บวกสอง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แตกอะครับ คิดดูครับ แล้วดูครับผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดแดงครับ มันก็ ทำให้ผมแบบรู้สึก ฮะ อะไรกันครับเนี่ย ติดแดง ติดแดงแมงกุจิแล้วติดอันที่ใส่การ์ดครบสี่ใบด้วยนะครับ ก็เออไม่เป็นไรแล้วก็มาตี เพราะว่าอันนี้คือจริงๆอะผมก็ตั้งใจมาตีวัดดวงเฉยๆว่าเช็คว่าดวงเราจะเป็นยังไงกันบ้างนะแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับน่ะบวกหกละบวกเจ็ด บวกแปด เนี่ยบวกแปดไม่ขึ้นนะทั้งที่มันก็ตั้งหลายเปอร์เซ็นต์นะฮะเนี่ย บวกเก้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับก็แตกอยู่อย่างเงี้ยฮะ เออแล้วก็กลับอ่าเนี่ยบวกแปดติดละ อันแรกเลยนะฮะที่บวกแปดติด นี่ครับ อ่า ก็เดี๋ยวเราก็มาตีบวกกันไปเรื่อยๆเพลินๆก่อนนะฮะ เนี่ยครับ ขึ้นเก้าไม่ได้สักที เออไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะอ้าวบวกเก้าแล้วเห็นไหมครับ แสดงว่าดวงเราเนี่ยก็ยังมีนะฮะ <laughs> คลิกเดียวฮะ เรียบร้อย ติดแดง อันสุดท้าย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ติดแดง <laughs> ติดแดงกันรัวๆเลยนะฮะเนี่ย มีแต่แดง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 นะฮะ ก็ตอนนี้กำลังยังกำลังมึนงงว่า เอ้ย ผมจะซ่อมมันดีหรือเปล่า แต่ถ้าซ่อมไปผมก็ไม่ได้ใส่อยู่ดี เพราะว่าผมก็มีกาดิอุสอยู่ตั้ง สองสาม อันนะฮะ ก็ ก็อันนี้ก็คิดไปคิดมาเรื่อยๆเพลินๆนะฮะ ว่าเราจะเอายังไงต่อดี อ่าฮะ มาเรียบร้อย ต่อไปเราก็หยุดไว้แค่นั้น แล้วเราก็มาทำ เทมเด็ก คือตอนทำ เทมเด็ก ออฟ สุดท้ายครับผมลืมอัดคลิปไว้ ก็เนี่ยฮะ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูว่าผมได้ออฟอะไรนะ คือผมก็ไม่รู้ว่ามัน มันดีไหมนะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้นะ ผมก็เนี่ย ผมก็ขายให้นะ เดี๋ยวผมว่าผมจะลงตลาดแล้วก็ทำใหม่ อันนี้จะเป็น Expert Archer บวก Muscle Full นะฮะ ไม่รู้ว่าอ่าน อ่านถูกหรือเปล่าฮะ Muscle Full นะฮะ นี่ครับ แล้วก็แต่ว่าผมรู้สึกว่ามัน มันออฟไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นสายของผมอะ ผมก็เลยรู้สึก รู้สึกเซ็งเนาะ แล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่า เออ คลิป คลิปก่อนๆที่เราทำไปคลิปแรกกับคลิปที่สองนะ ว่าเราจะเอิร์นมันด้วยสินค้าตัวเดียวหรือว่าเอิร์นมันด้วยของชิ้นเดียวนะ วันนี้ผมจำได้ว่า เออ ผมไปทำ quest มอสมาเนาะ มอส เค ดี ได้เสื้อมาหนึ่งตัวก็จะเอาเสื้อมาเนี่ยบวกเจ็ดให้ติด แล้วก็จะเอาไปเอิร์นนะฮะ ให้ได้ในครั้งเดียวนะ ก็คือในชิ้นเดียวเนี่ย เอาไปบวกเจ็ดให้ติดแล้วก็จะเอาไปเอิร์นนะฮะ นี่นะครับ รองเท้านะ รองเท้าผมก็ขายอยู่นะฮะ ใครสนใจก็บอกได้นะครับ รองเท้า Temporal Dex ตัวนี้
ผ่านอยู่หน้ามาสี่อย่างก่อนผ่านอยู่หน้ามาสี่อย่างก่อน
นี่ เราก็จะมาตีบวกกัน อีลูเราก็เตรียมพร้อมแล้ว
อะไรเป็นครับ
ต่อไปเราก็มาสำรวจตลาดกันเนาะว่า เออ อีลู ตอนเนี้ย ราคามันเป็นยังไงกันบ้าง
ลูกเบิร์เขาเจ้าก็ใส่อันนั้นให้ปะ
อ่า เราก็มาเลือกดูกัน เออ เราก็รู้สึกว่า อีลู มันขึ้นราคาขึ้นมานิดนึงหรือเปล่า ผมเห็นคนนี้ตั้งขายว่า เออ ขาย อีลู แปดสิบเค เนาะ แปดสิบเค ผมก็ดูว่า เออ จะทักไปขอซื้อเขา ขอเดลเขาไป แต่ว่าเหมือนเขาจะไม่อยู่นะ เออ ผมก็ไม่เป็นไร เอาไอตัว ห้า ชิ้นเนี่ย ไปตีบวกกันก่อน อ่า ก็บอกเขาว่ามาแล้วบอกนะครับ ตีบวกก่อน อยู่ในห้องตีบวก มา นี่ก็สำรวจไปเรื่อยๆเผื่อมันมีถูกๆนะ แต่ว่าดูไปแล้วมันก็ไม่มีนะครับ มาครับ ตีบวกกัน เพลงมาฮะ ขอเอิญเอิญเอิญหน่อยฮะ มา จัดไปฮะ ค่อยๆใส่มันอย่างปราณีต มาฮะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกหนึ่งฮะ บวกสอง บวกสาม บวกสี่ บวกห้า โอ้โห คือแบบไปแบบนิ่มๆอะครับ มันไปแบบนิ่มๆอะครับ ในห้าบวกแรก แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า เราจะได้ถึงบวกเจ็ด ภายในคลิกเดียวไหมนะ ผมก็รอเขาไม่ไหวแล้วอะ คือผมก็พยายามทักไปหาเขาในห้องนะ พยายามเคาะห้องเขา แต่ว่าเหมือนเขาไม่อยู่ ผมก็เลยแวะสำรวจตลาดพอน แล้วก็ดึงไปเลยดีกว่าฮะ ผมไม่สนนะ อีลูปลุกเสกหรือว่าอีลูอะไรอะ ผมคิดว่าอีลูที่ถูกที่สุดเนี่ยแหละฮะ คืออีลูที่ดีที่สุด แต่ร้าน ร้านที่ผมเคยซื้อนี่เขาไม่อยู่แล้วนะครับ ชื่อร้านมิสโตะกันนะฮะ ไม่รู้ว่าไปไหนละ มา อันเนี้ยเงินผมอะ ผมใช้ไปในการออฟ แล้วก็ซื้ออีรูไป โห น่าจะประมาณ หกถึงเจ็ด เอ็ม นะครับ เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ คนดูก็ช่วยกันดูหน่อยนะครับว่าผมเนี่ยได้คุ้มหรือเปล่า มาฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แกรกแกรก บวกหกครับผม มาฮะ คลิกสุดท้ายว่าเราผมจะเอิร์นไหม เอิร์นในคลิกเดียวไหม ระหว่างนี้ก็มีอะไรก็จัดเต็มมาเลยฮะ อ่า คลิกไม่ได้นะฮะ บวกหก โห วินาทีที่ลุ้นระทึกมากๆเลยฮะ มาครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปฮะ โอ้โห สุดท้ายผมก็ สามารถเอิร์นได้นะ ใน ในคลิกเดียวนะฮะ ที่ทำมาสองคลิปก่อนหน้านี้ก็ไม่ขึ้นบวกเจ็ดสักทีนะ แต่ว่าตอนนี้ขึ้นบวกเจ็ดได้แล้วนะครับ นี่ก็คุ้มหรือเปล่าผมลงทุนไปประมาณ เจ็ด เอ็ม ได้นะ ในคลิปนี้ไม่รวม Temporal Dex ที่บวกเจ็ดอยู่แล้ว สาม ออฟนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดถูกใจแล้วก็กดติดตามผมไว้ได้นะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ